หมุนแหลกเลยท่าน เมฆเข้าออมสินเองนะ อ๋อโอเค
อุปกรณ์ที่ช่วยเสริมความสามารถในการมองเห็นทำให้เราเห็นภาพดวงดาวและวัตถุท้องฟ้าได้ชัดเจนยิ่งขึ้น นอกจากจะช่วยเพิ่มความสนุกสนานในการดูดาวแล้ว ยังทำให้เราศึกษาปรากฏการณ์ต่างๆได้ละเอียดลึกซึ้งขึ้นอีกด้วย
กลับไปกลับไป
อุปกรณ์ประเภทนี้มีตั้งแต่กล้องโทรทรรศน์ราคาหลายหมื่นหรือหลายแสนบาทที่ใช้กันอยู่ตามหอดูดาว จนถึงกล้องดูดาวประเภททำเอง และกล้องสองตาหรือกล้องส่องทางไกลที่เราคุ้นเคย
นี่ไง
หากรู้จักเทคนิคการใช้งานที่ถูกต้อง อุปกรณ์ราคาประหยัดหลายชนิด ก็ช่วยให้เราได้ความรู้และความสนุกสนานในการสังเกตการท้องฟ้าได้อย่างคาดไม่ถึงทีเดียว
เห็นไหมสีขาวๆอ่ะ
กล้องโทรทรรศน์ทั่วไปแบ่งออกเป็นสองชนิด คือชนิดหักเหแสง และชนิดสะท้อนแสง กล้องชนิดหักเหแสงมีส่วนประกอบสำคัญเป็นชุดเลนส์สำหรับรวมแสง ภาพที่ได้จึงมีความคมชัดสูง ตัวกล้องมักมีขนาดค่อนข้างเล็ก เคลื่อนย้ายง่าย สามารถใช้ในกิจกรรมอื่นเช่นการดูนกได้สะดวก แต่ข้อเสียคือกล้องที่ใช้เลนส์วัตถุขนาดใหญ่เพื่อให้รับแสงได้ดี มักมีน้ำหนักมาก รวมทั้งราคาค่อนข้างแพงเมื่อเทียบกับกล้องชนิดสะท้อนแสง กล้องชนิดสะท้อนแสงบางครั้งเรียกว่ากล้องชนิด Newtonian เนื่องจากคิดค้นโดยเซอร์ไอแซคนิวตัน กล้องชนิดนี้นำกระจกเว้ามาทำหน้าที่รวมแสงแทนเลนส์นูนซึ่งมีราคาแพง ผลที่ได้ก็คือภาพที่สว่างสดใสขึ้น ทว่าความคมชัดลดลงเล็กน้อย กล้องชนิดสะท้อนแสงมักมีขนาดใหญ่เคลื่อนย้ายลำบาก แต่ราคาถูกกว่ากล้องหักเหแสงขนาดหน้ากล้องเท่ากันถึงครึ่งต่อครึ่ง ประสิทธิภาพของกล้องโทรทรรศน์ขึ้นอยู่กับขนาดหน้ากล้อง โดยหน้ากล้องยิ่งใหญ่ยิ่งรวมแสงได้ดี แต่มักมีราคาแพงขึ้นตามไปด้วย นอกจากนั้นกล้องโทรทรรศน์ที่ดีต้องให้ภาพชัดเจนมีรายละเอียดสูง และติดตั้งบนขาตั้งกล้องที่มั่นคงไม่สั่นไหวง่าย นอกจากกล้องโทรทรรศน์แล้วอุปกรณ์อีกชนิดที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักดูดาวสมัครเล่น คือกล้องสองตา เนื่องจากมีราคาถูก และสามารถใช้ดูดาวและวัตถุท้องฟ้าที่สวยงามได้อย่างน่าประทับใจ